สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาเจอนาวี L450 18 ครับ เจอแต่หินครับผม ตาย มันคือหินหลายแท้ไง โอ้ย ตายที่จังสี่เนาะ โอ้เจอแต่หินครับผมโอ้ <laughs> กลัวแต่ฟันลอตเตอรี่จะไปก่อน ฟังเสียงครับ ฟังเสียง สายลุย ปั่นนาครับ มองไม่เห็นหินครับผม นาก็มีแต่หิน ปั่นน้ำครับ หว่านข้าว หว่านตมครับผม เจอดอกนี้เข้าไป นี่ก็สายลุยเหมือนกันครับผม 50 ครับคูโบต้า โอ้ยปั่นนาตมครับ สายลุย รถนี่ก็จะเข้าปีที่ 3 แล้ว โอ้ย ดูเจ้าของดูเจ้าของรถขับทำหน้าตา เจอหิน มีพัดลมด้วย อย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลยครับ ฟันโรตารี่มันก็จะไปหมดก็อย่างนี้แหละเนี่ย ดูครับดู โอ้โห มันเป็นนาหินครับ เนี่ย หินก็ประมาณ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูหินครับ นี่ครับหิน หินก็ประมาณนี้แหละ หินแดงครับ โคตรหิน ตอนนี้ก็ตีไปแล้ว นาก็มีหิน นู่นไกลๆก็นู่นพ่อตีอยู่นู่น แต่นั้นก็ยัดมา57ครับ วันนี้มาเจอกับคูโบต้า50 L5018 SP หินครับ มองไม่เห็นครับ หิน โอ้โห ไอ้หยังพังนั่น ไอ้หยังรถ ฮะ สลักรถ มันถูกับล้อได้อันไง เนี่ย มันถูกับล้อ ไอ้ฝั่งนี่นะ มัน ไอ้คานนะ มันถูกับล้อ นั่น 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 อ๋อ สลักรถ สลักหลุด โอ้ เจอหินจังซี่นี่ก็ยากเลยเนาะ โอ้ พังหมดอะของ เออ แล้วก็มีลวดมีหยังใส่ ใส่ได้บ่ ได้
ตะปูแล้ว
นั่นพอดี ตะปูเลย บ่ทันกันหลุดอีกได้ ถ้าบ่เอาหยังล็อก เรียบร้อยอีกได้นี่ ตัวนี้เอาหยังใส่นี่ ตัวนี้เอาไม้ อ๋อ
เออ
มีไม้พร้อม <laughs> เจอหินกระโดดสองสามเทื่อเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ เจอหินเด้ มันกระโดด เออ ตะปู ปูล็อกเลย ผมเดินมาใน ยังโดนไปเลยนี่ แผลหนึ่งแล้วนี่ <laughs> เตะหิน เออ นั่นละ สูตรนี่ละ งอเลย เออ อยู่แล้ว เออ อยู่แล้วบัดนี้ บอกแล้วบัดนี้
แล้วซ่า
แล้วตัวหุ่นล็อกยัง
ล็อกแล้ว ตะปูล็อกแล้ว
เอา จัดไป โดดได้หลายหินบัดนี้ มันต้องไปย่านมันบัดนี้ หินเยอะครับ มันกระโดด สลักแกก็เอาไม้เสียบไว้เฉย ต่อครับต่อ เมื่อกี้เจอหินเยอะไปกระโดด สลักแกก็เอาไม้ขัดไว้แกบอก น่าจะแค่รอบเดียวครับผม หว่านตมครับ หินเยอะตีรอบเดียวพอละ <laughs> นี่เขาเรียกว่าของแท้เลยครับ หิน โอ้ เอาครับผม เดี๋ยวเราดูจบนี้ จบนี้เราก็ไปดูยันมากันต่อครับ ไปทำยันมา เอา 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 <laughs> โอ้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube อึ่งรถไถซิ่งครับ จะมีคลิปมันๆ เรื่อยๆ ให้ดูครับผม ตามฤดูกาล หน้านี้ก็หน้าทำไร่ทำนา ต่อไปก็ตัดไม้ตัดยู ถอนมัน ปลูกมัน ทำทุกอย่างครับ มีอะไรเราก็ถ่าย ทีมงานแบกข้าวมาแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ